สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาใส่เบ็ดเหยื่อฮวกครับ เบ็ด 10 หลังนะครับผม นี่ครับ เหยื่อฮวกนะครับ ใส่ 10 หลังกับพอครับ มันหมานเด้อครับเด้อ นี่ ดิ๊ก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 ครับ นี่นะครับผม มาลุ้นนำกันครับมื้อแลง วิธีการเสียบเหยื่อนะครับ เสียบโคนหางนะครับผม นี่ครับ นี่นะ เสียบโคนหางนะครับ ไปครับผม ใส่ไปเรื่อยครับผม นะครับ อ้อมหนองกันนะครับ หน้าบ้าน บรรยากาศยามแลงครับผม เหยื่อฮวกก็กินดีครับ แต่มันหังหลอนเร็วครับผม ไปต่อครับ ถามว่ากินดีบ่ กินดีครับ แต่ว่าหนวดคือหลอนเร็วแฮง โอเคครับผม โอ้ วิวดีๆ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาติดตามกันครับผม โอเคครับ มาครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้มีอาการครับ มีอาการครับผม หลังนี้มีอาการครับ ตัวใหญ่วะเนาะเนาะ โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ ใหญ่ครับ โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ย เป็นโลครับผม ปาด ใหญ่คักครับ โอ้ เป็นโลเลยครับตัวนี้ ปื๊ด มันๆ ครับผม สุดยอดครับผม เหยื่อฮวกนะครับนี่ครับ เออ เป็นโลเลยครับตัวนี้ ทำขวดโค้กเลยครับ โอเคครับผม หลังนี้เป็นนะครับ อันนี้เหยื่อเหลือนะครับผม หลังนี้เหลือครับ ยามไปเรื่อยๆ เลยครับพี่น้อง 10 หลังหนึ่งครับ พอได้ลุ้นครับผม หลังนี้ใส่เป็นเหยื่อเขียดไว้ครับ บ่ถืกครับผม หลังนี้ก็บ่ถืกครับ ถัดไปครับผม หลังนี้ก็บ่ถืกครับ นี่ถังแฟบปักเก้เลยครับนี่ ต้องกดโคกเลยครับ โอเคครับผม มันๆ ครับ โอ้ พี่น้อง อีกสามตัวบ่ได้ไทยครับ นี่ครับพี่น้อง เออ มันๆ ครับผมนี่ ใส่โลกลัวนี่โตหนึ่งครับ ใส่เนี่ย 3 โตนี่2 โลนี่ ได้3 โตครับผม อุ้ยอีก3 โตไม่ได้ไทยครับอันแบตมันอันนี้นะครับอันบ่แม่นแบตแม่มันเต็มครับผม โอ้อันนี้กบมัน จับเอาแล้วครับเนี่ย โอ้มันครับผม โอ้เสียดาย3 ตัวไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ มันครับผมเดี๋ยวผมจะขังไว้ในโอ่งก่อนครับ โอเคครับผม